ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับ ที่ไร่รวยรินนะครับเอ่อ อำเภอวังน้ำเขียวโคราชวันนี้วันที่ยี่สิบเก้า กรกฎาคมครับตอนนี้ ฟ้าโปร่งนะครับเมื่อกี้เห็นทำท่าเมฆจะมาตอนนี้ไม่ไม่มาแล้วครับ ฟ้าโปร่งก็ เห็นทยอยเห็นดาวขึ้นนะครับ เนี่ยอาจจะเนี่ยมองเห็นไหม <laughs> อาจจะมืดๆครับดาวขึ้นเต็มครับ ดาวขึ้นเต็มแต่ว่าแต่ความหมายคือตอนนี้มันมีเมฆเอ่อ เมฆอยู่บางๆเห็นไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของฟ้า ตอนนั้นก็ ตอนนี้ก็พี่น้องเราก็ เดี๋ยวก็มีคนกินข้าวกินปลากันลองดูหมุนๆครับ ก็เห็น
เขาพักผ่อนแล้ว
ก็ เก็บเก็บหมดแล้วครับ
เขาพักผ่อนแล้วค่ะ <chuckles>
หมดแล้วตอนนี้ก็ ก็ ก็ สักสี่ทุ่มครึ่งเขาห้ามส่งเสียงดังนะครับก็เพราะว่า เราก็จะ มาเช้ามาดูใหม่ มาดูดาวมาดู ดูหมอก มันจะมีกระเป๋าพรุ่งนี้สามสิบกันกรกฎาคมหกห้าครับ ครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ